มึงมีทำไมก่อน ไอ้ skill ปัญญาอ่อนเนี่ย มึงมีทำไม ที่สุดแห่งความโกง โอกาสชนะนะครับทุกคน 99.99% tier ที่ผมมีอยู่ตรงนี้ ไม่สามารถบรรจุลงไปได้ นี่คือ skill ที่ OP ที่สุดในเกมบนโลกใบนี้1 ล้าน Robux ไม่ทำได้แค่เนี้ย
เต็งซื้อทุกอันเลยเหรอ อย่าให้รู้นะ
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เรามาอยู่กับการจัด tier skill Blade Ball เราจะมาจัดโดยปราศจากอคติกันเหมือนเดิมนะครับผมอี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 ก็ตอนนี้นะต้องบอกว่า Blade Ball ก็ยังเป็น map ที่ฮิตมากนะครับทุกคนคนเล่นประมาณ 200,000 คนพร้อมกันนะผมใครที่ดูอยู่นะผมเรามาจัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ใครความคิดเห็นไม่ตรงกันนะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและหลักที่ผมมีนะครับทุกคนจะมี S A B แล้วก็ B ไว้ทำไม เราเริ่มจาก B ไว้ทำไมก่อนเลยปะอ่ะให้ทุกคนเดาว่า skill ไหนที่อยู่ tier นี้ ใช่ครับ super jump ไงครับ มึงมีทำไมก่อน ไอ้ skill ปัญญาอ่อนเนี่ย มึงมีทำไม กระโดดสูง ว้า กระจายกลางอากาศเนี่ยทุกคนเห็นตัวอย่างไหม เห็นเพื่อนรักผมเคเคไหม โดดทุกครั้ง ตายเองทุกครั้งลง เฮ้ย ไอ้ยี่เคโดดไอ้ คือมันเป็น skill ที่มันไม่มีประโยชน์เข้าใจไหมทุกคนคืออย่างมากนะมันอาจจะเอาไว้หลอกไก่ตรงที่แบบเฮ้ย skill บอลไม่มาจากข้างบน แต่ถ้าเราแบบ scroll ลูกกลิ้งเป็นอะทุกคนเข้าใจปะหรือเราหมุนมือถือเป็นแล้วเรามองเข้าไปข้างบนอะมันไม่มีใครพลาดเว้ยจริงๆอันนี้จริงนะผมเพราะฉะนั้น skill เนี่ยมันเหมือนแบบตบไก่อะถามว่าไก่ที่โดนตบคือใครครับคือคนที่ใช้ skill ครับตู้มเกลียดหลายรอบแล้ว เนี่ยมึงเลิกโดดปะมึงพูดมึงเปลี่ยน skill อะ skill แม่งตายไหมพัก skill ไม่ปัญญาอ่อนจริงไหนๆก็ super jump ละเอานี้ต่อเลยทุกคน jump พอกันมีทำไมไอ้นี่ห่วยกว่า super jump อีก super jump กระโดดทีเดียวใช่ไหมทุกคนวู้ ไอ้นี่มันกระโดด4 รอบ1 2 1 1แล้วไงจังหวะมันเสียเว้ยอันนี้ส่วนใหญ่ skill ที่ผมจะไม่ชอบทุกคนคือมันทำให้จังหวะเกมการเล่นของเรามันเสีย Blade Ball มันเป็นเกมแบบเกมกะจังหวะเกมดึงจังหวะกันอะพอเราทำแล้วเราเสีย พังครับไม่ดีไม่ work ครับไม่ work ไม่ work จริงไม่ work จริง skill ต่อไป freeze นะครับผมให้ A แล้วกันมันมีความที่คล้ายๆมุกเกนผสมกับไอพูใช่ไหมก็คือเป็นการหยุดบอลกลางคันนะผมแต่ถ้าเจอคนที่เล่นเก่งแล้วอะ skill เนี่ยมันแทบไม่มีประโยชน์เลยนะไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์จริงๆทุกคนมันแบบมันแค่ freeze แข็งไว้นะครับถ้าใช้ใหม่ๆเนี่ยคนที่โดนอาจจะงงจังหวะที่ดีที่สุดในการใช้ freeze นะทุกคนต้องเป็นจังหวะสมมตินะตัวตีใช่ไหม แล้วพอเรารู้แล้วว่าเป็น turn เราตีไปใส่เขาปุ๊บกด freeze กะจังหวะให้แบบ timing เขาเสียแบบให้เขาเผลอกดตีไปแล้วเราค่อยตีสวนเพราะฉะนั้น freeze จริงๆผมว่ามันใช้ได้กับผู้เล่นใหม่มันอยู่ประมาณ A นะพอนะผม
Okay.
skill ต่อไปนะผม dash นะครับผมให้ A แล้วกัน skill เริ่มแรกที่ผมโดนตบมาถ้าใครดูคลิปแรกนะทุกคนผมโดน dash ตบโดนตบไม่หยุดมันก็ดีถ้าใช้เป็นนะแต่มันก็จะมีเทคนิคอยู่ไม่กี่เทคนิคทุกคนก็คือแบบพุ่งไปตีปุ้งหรือแบบพุ่งกลับไปข้างหลังแล้วก็ตีใส่อีกคนนึงอะไรอย่างนี้แต่ผมว่าเป็น skill ที่เริ่มใช้แล้วก็มีประสิทธิภาพพอสมควรนะทุกคนอย่างน้อยก็ดีกว่า super jump ไม่ใช่ super jump มันปัญญาอ่อนในวินอ่ะ skill ต่อไปนะผมแพลตฟอร์ม เพื่อคือมึงอยากกลายเป็นตึกหรือมึงอะไรหรือมึงอยากมีทิวทัศน์ที่กว้างไกลแบบ แล้วก็ยืน อันนี้ต้องบอกก่อนทุกคนคือ blade ball เนี่ยมันจะมีจุด bug ไว้ทุกคนถ้าเราไปไกลจากบอลจนเกินไปแบบเหมือนแบบไปสูงเกินบางทีอะบอลมันหายเว้ยบอลมันหายก่อนจะถึงตัวเราไอ้กายก็เคยโดนทุกคนนะผมเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงเกินไปนะผมแพลตฟอร์มเนี่ยนอกจากเอามาฮาเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะพอกันนะไอ้สามมันเนี่ยอยู่ด้วยกันไปมึงอยู่ด้วยกันไปเลย หายตัว S หายตัวนี่ S เลยนะผมนะโคตรดีโคตรโกงเหมาะกับมือใหม่อย่างมากสมมุติว่าเรามองบอลไม่ทันใช่ไหมกดหายตัวมันเลย บอลก็จะไม่มาถึงเราทุกคนหายตัวนี่คือหายตัวไปจากเกมนะไม่มีใครสามารถตีบอลใส่เราได้อันนี้โกงอันนี้โกงมากแต่ข้อเสียก็คือเวลา1-1กันนะผมใช้ไม่ได้เวลา1-1เราไม่สามารถกดหายตัวได้แต่มันจะมี trick สมมุตินะเรานัดกับเพื่อนไปใช่ไหมทุกคนไป2คนเราเวลาเหลือ3คนเหลือคนอื่นอีกคนนึงใช่ไหมกดหายตัวพร้อมกันไอ้นั่นสู้กับผี ตีบอลแล้วบอลกระแทกกับตัวเองคือสู้กับผีเลยใครที่อยากอยู่ไปถึงอันดับท้ายๆนะครับทุกคน skill หายตัวดีมากครับของดีของดีจัดๆอ่ะถ้าพูดถึงหายตัวนะอีกหนึ่ง skill ที่สายฟรีและโกง Force Shield โล่ที่สุดแห่งความโกงเพียงคุณยืนเฉยๆเราก็ชนะแล้วนะครับผมถ้า1-1กันเนี่ยผมบอกเลยนะ skill โล่เนี่ยโอกาสชนะนะครับทุกคน 99.99% และอีก 0.01 อะถ้าเราเจอพวกปีศาจครับปีศาจ skill play จำผมไว้นะ skill play counter everything นะผมนะคือโล่เวลา1-1เนี่ยมันจะโดนได้ประมาณสัก5ทีไม่เกิน5วิมันหมดละเนอะเพราะฉะนั้นไอ้ผู้ที่ยังกดตีอยู่อ่ะมันจะตีได้ต่อไงบางคนกดโล่ปุ๊บมันไม่กดตีละนะครับโล่แตกปุ๊บตายเลยเนอะแต่ถามว่าโล่ดีไหมก็ยังดีอยู่ดีเนอะยังดีแบบมากๆดีแบบมากๆจริงครับใครคิดอะไรไม่ออกโล่หายตัวนะครับซื้อไปก่อนเลยเนอะ skill ต่อไป Thunder Dash ไม่ค่อยมีอะไรให้ B เดียวมันก็แค่พุ่งปุ๊บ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 ผมว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นเนอะโดยส่วนตัวไม่ชอบอะไม่ชอบไอ้ยี่นี่กูอคติหรือเปล่าวะ <laughs> กูอคติหรือเปล่าแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะมันอาจจังหวะที่คิดได้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่dash ไปข้างหลังใช่ไหมแล้วก็ฟันโป๊ะโป๊ะถามผมว่า ดีไหมผมว่าไม่ดีเนาะเวลา1-1เนี่ยไม่มีประโยชน์แน่นอนทำอะไรไม่ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราเอากวน dash ให้หมดเลยนะครับทุกคน
Okay.
Shadow Step ผมให้ B เป็น skill ที่มีโอกาสพาตัวเองไปตายได้ มันพุ่งมาปุ๊บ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 แล้วไอ้จังหวะที่มันวิ่งวิ่งอยู่มันโดนบอลได้ด้วยนะ คือ Shadow Step อะกดแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นทุกคนเป็นเหมือนแบบหายตัวไปในเงาแล้ว ถ้ามันทำให้ตัวเองไม่โดนบอลเนี่ยมันจะโกงมาก ผมเห็นรูปเห็นนะตอนที่เรารีวิวสกิลทุก skill นะคนชอบ skill นี้เยอะมาก แต่นอกจากเท่ผมว่ามันไม่มีอะไร ผมไม่เคยแพ้ skill นี้ด้วย Shadow ผมก็เลยรู้สึกว่านะครับอยู่ B นั่นแหละครับผมอ่ะต่อไป skill Will Call นะครับผม skill นี้เนี่ยเป็น skill เพิ่มความสามารถทั่วทั้งร่างกาย เหมาะสำหรับคนที่เก่งเท่านั้น เพราะมันไม่ได้หาอะไรเพิ่มเลย นอกจากวิ่งเร็ว แล้วก็กระโดดสูง ถ้าเราเล่นไม่เก่งอะ skill เนี่ยไม่มีประโยชน์เข้าใจปะคือมึงต้องเก่งเท่านั้น เปรียบเทียบกัน 2 อันนี้คือเหมือนกัน อันนี้ต้องกดนะส่วนไอ้ Reaper เนี่ยไม่ต้องกดผมให้อยู่ A นะเพราะว่าอันนี้นะ skill ก็คือถ้าเราฆ่าได้1ตัวใช่ไหมทุกคนเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ตีเร็วขึ้น มันก็เหมาะกับคนที่ต้องเล่นเก่งอีกอะก็2 skill นี้นะทุกคนมันเป็น skill สำหรับคนใช้ skill play เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ถนัดในการแบบไปเดินตีนู่นนี่นะไปสวนกับเขาไม่ไหวอย่าเล่นเลยนะผมแล้ว Reaper เนี่ยข้อจำกัดก็คือต้องรีบเล่นให้เร็วเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ บอลลูกแรกต้องกระโดดไปแย่งเลย มึงทำไงก็ได้ มึงต้องได้บอลถ้ามึงไม่ได้บอลมึงกาก เพราะมันเก่งขึ้นต่อเมื่อเราฆ่าได้สมมุติเราไปเหลือ1คน2คนแล้ว แล้วเราไม่ได้ stat อะไรเลยทุกคนเราไม่ได้ stat skill อ่ะมันไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเจอคนเล่นเก่งครับอยู่ S เลยนะแต่ถ้าเล่นทั่วไปอยู่ A พอเนาะไม่ดีไม่ดี
Okay.
หลายคนอาจจะคิดว่าแล้วเมื่อไหร่ถึงจะถึงไอ้ skill ส้นตีนนั้น tier ที่ผมมีอยู่ตรงนี้ไม่สามารถบรรจุลงไปได้ เพราะฉะนั้นขออนุญาต tier ใหม่โดยใจร้าว ไปเล่นกับป้ามึงนะ ใช่ครับผมมูเกนโยไอโบที่สุดแห่งความเกรียน ไม่มีใครสามารถสู้ skill นี้ได้ นี่คือ skill ที่ OP ที่สุดในเกมบนโลกใบนี้ กดปุ๊บ วิ่งหาบอลแบบ <laughs> และไม่มีบอลของใคร และรวมถึงบอลของแก และรวมถึงของมึงด้วยที่จะเจาะมูเกนกูเข้ามาได้ ทุกอย่างเนาะเพียงกด skill นี้การันตีชนะตัวตัว 99.9999999% ส่วนไอ้ที่เหลือก็คือถ้าเราเจอโปรกับคนที่มันยืนสวนเราได้จริงเนาะแต่ก็ยังมีเทคนิคที่ชนะ 100% ได้อ่ะลองคิดดูครับว่าคนทุกคนจะตอบเหมือนผมหรือเปล่าใช่ครับมันคือเทคนิคที่กดมูเกนปุ๊บใช่ไหมเราตีสวนไปก่อน จังหวะนั้นเราหยุดบอล ฮึบไอ้นั่นอ่ะจะต้องกดตีสวนกับเราแน่นอนเพราะว่ามันคิดว่าเราจะสวนพอมันกดปุ๊บเราไม่ได้ตีบอลไปกาดแตกตีปุ้งตาย 100% เทคนิคนี้ชนะ 100% นม 100% ครับโกงนะจริงๆ 10,000 Robux อ่ะก็ให้มันโกงแหละก็ให้มันโกงพูดถึง 10,000 Robux ไอ้ skill เนี้ย Phantom คืออะไร เอาไป A พอ ไอ้นี่เกิน10,000นะ20,000 Robux 30,000 Robux 50,000 Robux หายตัวไปข้างหลังแล้วก็ตีบอลเก่งกับมือใหม่เท่านั้น warp ไปข้างหลังติด slow แล้วก็ยืนตีสวนถ้าเจอคนที่มันมี skill play ทุกคนจะ warp ปุ๊บมันก็ยืนตีไปเลยนะปุ้ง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 ไม่ได้มีอะไรนมไม่มีอะไรมันเป็นส่วนใหญ่ที่มันเอามา counter skill ไอหัวกะโหลกมากกว่านมเพราะฉะนั้นไอเนี่ยไม่คุ้มค่ามากๆเลยเพราะถ้าพูดถึงเงินที่เสียไปนะกูให้ B อ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าพูดถึงเงินที่เสียไปกูให้ B พอแต่เอาตาม skill แล้วเอา A นมอ่ะ skill ต่อไปนม Blink สำหรับ Blink นะผมว่าอยู่ A ดีกว่า Thunder Dash มันเป็น skill คล้ายๆกันนะครับทุกคนแต่ Blink มัน Blink ปุ๊บ แล้วมันเก็บได้3 stack ผมว่าจริงๆก็ไม่ต่างหรอกเฮ้ยมึงอยู่ด้วยกันเถอะ ตอนนี้ skill ที่วิ่งอยู่ด้วยกันหมดแล้วอ่ะเอานี่ไปด้วยอ่ะเอาไปเลยเฟรมพันที่ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมากพวกแบบเฮ้ยไป โดนกลับไปอยู่ที่เดิมพวกบอลอัดหน้า คือแค่กูโฟกัสว่ากูจะตีบอลใส่ใครจะตีอะไรให้ทันมันก็ยากแล้วทุกคนแล้วแม่งกลับไปที่เดิมไม่คือโอ้โหไม่โอเคมากไม่โอเคมากอ่ะถ้าพูดถึง skill ที่กลับไปที่เดิมไอ้นี่เลยครับ Waypoint กูให้เลย S มีทำไมมึงมี skill นี้ทำไมกากแบบกะโหลกมากนม ปักดาบไว้ กด skill แล้วกลับมาที่ดาบที่ปักแล้วไงวะยากมากยากยากมากต่อไป Rapture เนี่ย skill ที่ใจร้าวสุ่มได้ตั้งแต่ครั้งแรกกันทุกคนให้ A นะผมคือ Rapture เนี่ยมันเป็นดาบไฟ EI ใช่ไหมฟันปุ๊บแล้วบอลจะพุ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดถ้าใช้กับคนที่ตั้งรับทันถ้า skill นี้จะไม่มีประโยชน์เหมาะกับการเล่นทีเผลอ แต่ถามว่าทำไมให้ A ล่ะ cooldown นานเกิน cooldown นานมากโดยเฉลี่ยนะผมส่วนใหญ่แบบ 90% เลยนะใช้ได้ไม่เกิน2รอบต่อ1เกมเพราะฉะนั้นนี่ครับนี่ Raging Deflect อันนี้คือเป็น EI ดาบไฟเวอร์ชั่นแบบของฟรีทุกคนให้อยู่ S skill ดี cooldown ไวอันนี้ skill เหมือนกันเลยเนาะแต่การฟันมันจะไม่ได้เร็วขึ้นแบบทันทีมันเร็วขึ้นประมาณแบบเท่าตัว 2-3 เท่าตัวอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นไฟมันเร็วพุ่งไปเลยเนาะอันนี้มันจะแบบพุ่งผมใช้ลงแรงชนะบ่อยด้วยถ้าเล่นตั้งแต่แรกๆนะผมว่า skill เนี่ยน่าใช้ประมาณ4รอบเลยอันนี้ดีมากง่ายๆนะใครคิดออกทุกคน full counter ได้ดูว่า7บาท full counter ตู้ โคตรของดีอันนี้ของดีจัด skill Swap ให้ A แล้วกันใช้ยากใช้ยากแต่ดีจังหวะต้องเป๊ะมากๆเข้าใจปะถ้าพูดถึงความกลัวส้นตีนนะให้อยู่ S เลยกลัวตีนที่หาย skill หายนี่มันพลังจิตพลังจิตผมให้ S นะ เวลายืนนัวๆเหลือเยอะๆแล้วกดพลังจิตปุ๊บบอลแม่งโคตรเร็วแล้วแม่งยืนอย่างเงี้ยทุกคนไม่ยืนอย่างเงี้ย กูบอกว่า ว้า เออเลยถ้ามึงเผลออ่ะมึงโดน skill นี้ตายแน่นอนตายแน่นอน1,000,000%นม skill สุดท้ายพู คิดว่าไง ทุกคนคิดว่าไงกันไปเล่นกับน้องมึงนะ skill Pull อาจจะไม่โกงเท่า Infinity แต่โอกาสการ 1-1 ชนะเกือบ 100%คนใน rank เนี่ยใช้ skill นี้ผมบอกเลยนะ เกิน 70%จังหวะตัวใช่ไหมตีปุ๊บ ไอ้นั่นกำลังกดตีเรากดดึงกลับมาแล้วตีปุ๊บชนะเลย ชนะเลยนะผมชนะทันทีช้าก่อน skill ยังไม่หมดนะครับผมภายใน 2 เดือน Blade Ball อัปเดตอีก 17 skill พระเจ้า รวยละ กูบอกเลยเจ้าของ Blade Ball อะรวยแล้วนะผมนี่ครับ 17 skill ที่เห็นผมขออนุญาตเลือก skill ที่โกงที่ไปอยู่ระดับเดียวกับเล่นกับป้ามึงนะผมก็คือ Dragon Spirit นะครับผมนะมังกรที่ผมเสียไป 20,000 กว่า Robux แพงกว่ามูเกนแต่โคตรดี skill นี้โกงมากเลยไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถแจมและยุ่งกับคนอื่นได้ตลอด อันนี้โกงมาก อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปนะ ผมว่า skill เนี่ยโกงกว่ามูเกน skill ถัดมานะทุกคน Titan Blade นะ ผมให้อยู่ S เว้ยมีความสามารถในการขยายดาบแล้วก็ตี ซึ่งปกติเนี่ยเราต้องรอให้บอลเนี่ยมันใกล้เราใช่ป่ะแต่เนี่ยบอลมันห่างเราแบบ 3 ช่วงตัว 4 ช่วงตัว แล้วก็ตีได้เว้ย อันนี้โกงมากตัว Titan Blade นี่โกงมากเลยต่อไป Death Slash อันนี้เนี่ยเป็น skill เรียกว่ามูเกนฉบับเล็กน้อยฉบับย่อนะผมให้อยู่ B ผมว่ามันไม่ค่อยดีเพราะว่ามันต้องมานั่งรอชาร์จบอลทุกคนว่ามันต้องแบบชาร์จแล้วก็ตีเป็นเบสบอลอะซึ่งจังหวะชาร์จเนี่ยแป๊บเดียวคนก็วิ่งหนีได้ละ Dribble อันนี้ผมให้อยู่ A นะ มีความคล้ายๆกับ skill Pull นะก็คือตีบอลปุ๊บแล้วก็ดึงมาแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งแต่ก็ค่อนข้างใช้ยากผมว่า Pull ใช้ง่ายกว่าเนอะ Flash Counter อันนี้ผมให้อยู่ S เนอะ skill เท่เฟี้ยวพุ่งได้ ล็อกขาโคตรดีไอเคโดนตายทุกรอบนะผมอันนี้ดีมาก Flash Counter แล้วเป็น skill รู้สึกว่าจะเป็น skill ฟรีด้วยนะผมอันนี้แหลมอันนี้แหลมก็มี skill หนึ่งครับทุกคนที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับแต่บอกแล้วว่าไปเล่นเองแล้ว <sighs> มึงมีทำไม อยู่ tier ไปเล่นกับน้องมึงนะ skill ระเบิดตัวเองครับ เมื่อไหร่ที่คุณตาย มันจะมีปีศาจออกมาวิ่งไปชนคนที่ฆ่าเราระเบิดตุ้มสรุปตายคู่ คือคุณห้ามฆ่าคนที่มี skill เนี่ย แล้วประเด็นคือกูจะรู้ได้ไงว่ามี skill อะไรนะครับ อันนี้ skill น่ารำคาญมาก คือถ้าฆ่าปุ๊บตายคู่เลยโซตีมากนะ skill ต่อไปทุกคน skill Force นะผมให้อยู่ B แล้วกัน เกือบจะไปอยู่ tier มีทำไมนะทุกคน มัน skill มันฮาเกินอะ skill มันฮาฮาไปหน่อยนะมันแค่แบบผลักผลักผลักผมว่าไปหลอกได้เฉพาะคนเล่นใหม่ประมาณนั้นอันนี้ climbing reflex นะทุกคนก็จะเป็นการตีเร็วมาเท่าไหร่เราตีช้ากลับไปนะผมแบบตีเหมือนแบบบอลเลเวล1เลยปู๊ผมให้อยู่ B แล้ว มันเหมาะกับพวกมือใหม่ที่แบบว่าตีบอลเร็วไม่ทันอะ แล้วก็ skill Freeze นะครับผมผมให้อยู่ A แล้วกันด้วยความกวนตีนนะ มันจะวาง trap กับดักน้ำแข็งผมถ้าเดินไปเหยียบแล้วก็ติดน้ำแข็งติด stun อะไรเงี้ยแต่ก็ถามว่าดีขนาดไหมผมว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ Pulse ผมให้ S อันนี้เป็น skill ใบทุกคน อันนี้โกงมากเลยสามารถเคาน์เตอร์มูเกน Dragon Spirit ได้หมดเลยนะผมแล้วก็ดึงเขามาสู้แบบตัว skill play เท่านั้นนะผมต่อไปก็ Quantum Arena ผมให้อยู่ B ทำไมเลย มันแบบมันมีทำไมอะนอกจากความเท่อะแล้วมูลค่ามันอะ1 ล้าน Robux 1 ล้าน Robux ไม่ทำได้แค่เนี้ย ไม่มีอะไรนะผมว่าเล่นยากไปครับคือมันมองไม่รู้เรื่องเว้ยเวลากดการอาเขตอะมันจะเก่งต่อเมื่อเราจะวิ่งไปโดนเขาแล้วเราก็ผ่า stun เขาหรอกซึ่งมันยากมากทุกคนมันยากมากจริงมันยากมากเลยแล้วก็นอกจาก skill Quantum Arena ที่มีทำไมนะคน skill Shadow ที่ได้จากการฆ่ามังกรพูดได้คำเดียวว่าฮ่านะครับ แยกร่างร่างหนึ่งนี่ทำส้นตีนอะไรไม่ได้แล้วห่วยชิบหายด้วย โคตรกาก skill ต่อไปนะครับทุกคน skill แท็กนะผมอันนี้ผมให้อยู่ B นะจะเป็น passive นะผมตีบอลโค้งอัตโนมัติแต่ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะผมว่ามันเป็นเรียกว่าอาจจะเป็น skill ระดับสูงสำหรับคนที่ขี้เกียจกด skill แล้วกันนะครับแต่ถ้าด้วยความสนุกเนี่ย skill นี้ไม่ค่อย enjoy ไม่มีอะไรฮะ skill ถัดไปนะครับทุกคนอันนี้ค่อนข้างโกงนะผมอยู่ S นะผมจากการที่โดนมากับตัวนะผม skill หลุมดำนะผมจะเป็นการสร้างหลุมดำแล้วกดอีกทีนึงเนี่ยบอลที่พุ่งมาเนี่ยจะไปโผล่หลุมดำแล้วก็โผล่ไปที่อื่นนะครับกดตีนมากนะผมสมมติว่าเราตีตัวใช่ไหมกดเราเซตหลุมดำไว้ข้างบนอะบอลแม่งตีปุ๊บแล้วไปอยู่โผล่จากข้างบนอะ ตายทุกคนนะครับผมบอกเลยตายทุกคนนะสู้ยากมากนะมูเกนอันนี้เป็นมูเกนแบบเขาเรียกอะไรมูเกนขนาดย่อขนาดแบบอยู่รอบตัวเราเท่านั้นผมอันนี้ผมให้อยู่ S นะผมว่าโกงนะเมื่อไหร่ที่ขึ้นชื่อมูเกน skill นั้นย่อมโกงเสมอนะครับทุกคนอันนี้โกงมากไทม์โฮจะบอกว่ามูเกนทุกคนอาจจะคิดภาพไม่ออกให้คิดว่ามันคือ The World แล้วกันการหยุดเวลารอบตัวหยุดฟุบ แล้วก็จะมี world รอบตัวหยุดมาอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ skill ต่อไปนะผม skill อันนี้เนี่ยAbsolute Confidence เนี่ยจะเป็น skill ดึงบอลเข้ามาหาตัวเองนะผมมันจะเหมือนเป็นโซ่ใช่ปะพอตีบอลปุ๊บสมมติว่าคนอื่นตีบอลไปปุ๊บบอลจะดึงเข้ามาหาเราทุกครั้งเหมือนเราจะกลายเป็นบอส map ที่ทุกคนต้องเล็งแต่มันไม่ได้เล็งเรานะเราบังคับให้บอลมาหาเราเองนะผมอันนี้ค่อนข้างโกงนะคือถ้าใครอยากฆ่าเยอะๆเก็บ win เร็วๆเนี่ยผมว่าอันเนี้ยดีเลยนะผมและ skill สุดท้ายนะครับทุกคน Hell Hook นะผม skill ล่าสุดนะฮะผมให้อยู่อันนี้กันไปเล่นกับน้องมึงนะครับ skill hook แบบ Butcher อันนี้เกรียนมากนะผมดึงมาปุ๊บแล้วก็ตีบอลใส่ดึงปุ๊บตีบอลใส่แล้วจังหวะที่ดึงมามันติด stun แล้วเดินไม่ได้ครับโคตรโกงใครอยากเล่นเอาสนุกเอามันตอนนี้ผมว่า Hell Hook อะสนุกที่สุดแล้วในการเล่นนะผมของโคตรดีเป็นไงการจัด skill blade ball ในครั้งนี้นะผมใครถูกใจขนาดไหนคอมเมนต์มาเลยนะผมเต็ม10ให้เท่าไหร่นะผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและอยากเห็นคอนเทนต์อะไรต่อไปคอมเมนต์กันมาเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายฮิว
อะไร อันนี้ทำอะไร
ฮะจัด tier blade ball นะ
เอ็งซื้อทุกอันเลยเหรอ
ไม่ได้ซื้ออันฟรีก็มี
อีกแล้วนะ
มันเป็นอันฟรีไง
อันนี้ใช้กี่ปี
5 ปีจนกว่า blade ball จะเจ๊ง
ให้มันจริง อย่าให้รู้นะ
ปิดคลิป